ใครตายรู้ป่ะ คือคนพัฒนาโปรแกรมไง คือสมมติผมหรือคุณเนี่ยรู้เทคนิคใช่ไหมแต่ว่าทำไม่ได้เพราะอะไร ไม่มี memory จะทำไม่มีทรัพยากรจะทำงานนี้ก็ใช้วิธีการแบบไถไปวันๆค่อยๆให้มันอยู่รอดไปวันๆนี่เป็นราชการบางทีไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อของได้นะมันต้องทำเรื่องใช่ไหมครับจะซื้อจะจ้างโอ้โหกว่าจะทำเรื่องเสร็จระบบมันไม่เดินแล้วอ่ะ คนตายคือทีมพัฒนาไงเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยหนึ่งต้องซื้อ memory เผื่อไว้ตั้งแต่ตอนต้น จากปีนี้ไปปีหน้าเลยนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ได้แหละใครจะรู้ธุรกิจอาจจะดีรุ่งเรืองก็ได้นะใช่ไหมปีเดียวขายทะลุเป้าต้องมี transaction มากมายก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะการใช้ cursor เอาล่ะผมจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อน มาดู source code ชุดหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวทำแลบบางส่วน เดี๋ยว source code ตรงนี้นะครับ ผม ใครอยากได้ก็มาเอาไปมี7หน้า ให้ดู มีผลลัพธ์ด้วยนะแต่ผลลัพธ์ยังไม่ให้ดู ลองคิดกันก่อนครับว่าผลลัพธ์จะได้อะไร ตรงไหนที่ไม่เข้าใจลองคิดแล้วบอกผม ประเด็นคือมองเห็นไหมข้างหลังอ่ะ ใครอยู่ไกลแล้วมองเห็นนี่ระวังนะสายตายาวแล้ว เข้าใจใช่ไหม ถ้าอยู่ไกลแล้วมองไม่เห็นเนี่ยไม่เป็นไรเพราะสายตาสั้นยังโอเค อยู่ไกลถ้าสายตาบอกมองเห็นนะสายตายาวเรียบร้อยเลย นะ ตอนแรกเขาสร้าง cursor ชื่ออะไรครับชื่อ C ชื่อสั้นไปหน่อยนะแล้วก็ select from อันนี้เขาใช้เป็นอะไรครับ ใช้แบบว่ามีการ join table ใช่ไหมครับซึ่งจะบอกไงว่า join ได้ ไม่ใช่ว่าต้องไป select มาจาก table เดียวนะ ซื้อลูกชิ้นเนี่ยจะซื้อลูกชิ้นกับโรตีข้างร้านใส่ถุงเดียวกันก็ได้ นะรวมกันมี order by ไหม order by ด้วย การจอยก็ไปเช็คดูนะครับว่า SQL statement การจอยผมจำได้ว่าสอนไปแล้วเนาะใช่ไหมเราคงเรียนกันแล้วด้วยล่ะ แล้วก็สร้าง variable ขึ้นมา ตัวแปรธรรมดาขึ้นมา 1 2 3 4 5 เกิดอะไรขึ้นครับ job 1 job 2 job 3 job 4 job 5 เปอร์เซ็นต์ row type ถ้าเราวาดรูปแสดงว่าใน memory เราเกิดขึ้นกี่ record แล้วครับ5ป่ะฮะ เป็น memory record แยกกันใช่ไหมครับแต่ว่ามีโครงสร้างเหมือนกันไหมครับเหมือนกัน จากไหนครับโครงสร้างมาจากไหนครับ 4% ใช่ไหมครับก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับมีกี่คอลัมน์อ่ะคุณก็คิดดูตรงนี้มีเท่าไหร่ เสร็จแล้วเขาเริ่ม begin Begin อะไรครับ Open C เปิด cursor ขึ้นมาฮะอ๋อได้ข้อมูลตาม statement ข้างบนที่เขียนไปเยอะๆ แล้วก็เริ่ม fetch C into job 1 fetch first row fetch first row first row ที่อยู่ใน cursor area ถูกไหมครับ ที่คุณบอกว่าผมว่ามันมี fetch C ตรงนี้ C คือถุงที่มันมีข้อมูลซ้อนๆกันลูกชิ้นหลายหลายไม้ แล้วมาใส่ใน job 1 fetch C อีกรอบหนึ่งใส่ job 2 fetch อีก job 3แสดงว่าเรากำลังเอาลูกชิ้นที่อยู่ในถุงอ่ะ แต่ละไม้อ่ะแยกเป็นถุงย่อยๆ เคยซื้อของฝากเพื่อนไหมที่มีถุงใหญ่อ่ะ แล้วก็มีถุงย่อยๆเล็กๆอ่ะขอถุงเขาอ่ะมาฝากแยกออกไป แยกออกไป แยกออกไปถูกไหมครับ แยกกัน แล้วเราก็ปริ้นค่ามันออกมา dbms output จุด put line job 1นี่คืออะไรครับ row 1จุด job title concat กับอะไรไม่รู้ แล้วแต่ อย่างนี้เป็นการ put ออกมาจากแต่ละอะไรครับ แต่ละ memory record แยกกันนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าอะไรครับวิธีเทคนิคครับแบบนี้ Fetch explicit cursor เดียวกัน ไปที่ different variable นี่ไง cursor C เหมือนกัน แต่ว่า fetch ไปที่ different variable หมายถึง fetch ไปที่ memory record แยกกันออกไป ซื้อของถุงใหญ่ แยกเป็นถุงย่อยฝากเพื่อนนะครับ แบบนี้คือตรงไปตรงมานะครับลองดูอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยลบมันนี้ทิ้งก่อน ถามผลลัพธ์กันอ่ะลบไม่ออกเพราะมัน read only ไม่เป็นไรอ่ะลองคิดในใจว่าอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันกำลังทำอะไร มันรู้สึกจะให้ความคิดอะไรบางอย่างออกมา ผมเชื่อว่าข้างบนเนี่ยตรง declare ตัวแปร3ตัวเนี่ยเราน่าจะพอได้ถูกไหมครับ พอได้แล้วนะ cursor C1 select salary salary คูณ factor ก็คือเหมือนกับว่าเงินเดือนปัจจุบัน 5,000 เหรียญ US ถ้าเกิดคูณ factor ก็คือคูณ 2 2 เท่าก็ 11,000 เงินเดือน 11,000 ก็เป็น 20,000 where like AD เปอร์เซ็นต์ก็คือเอาเฉพาะคนที่มีตำแหน่งงานเนี่ย ขึ้นต้นด้วยตัว AD ตามด้วยอะไรก็ได้ จากนั้นเนี่ยมันก็ open C1 แล้วก็เริ่ม fetch Fetch C1 into ตัวแปร 2 ตัว ก็คือเงินเดือน เพราะว่าเรา select นี่ไงฮะ salary กับ salary คูณ factor ใช่ไหมครับ เราก็เลยจะเอามาลงที่คอลัมน์เงินเดือน แล้วก็เงินเดือนที่เกิดจากการคูณด้วย factor exit when แล้วเขาก็ put line ออกมา ตรงนี้ได้เลข2ตรงนี้ได้เงินเดือน ตรงนี้ได้เงินเดือน2เท่า ตรงนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ยจริงแล้วไม่ยากหรอกครับ เขาก็บอกว่าคือบางคนเนี่ยอาจจะโดนหลอกได้ เขาบอก factor เท่ากับ factor บวก1ใช่ไหมครับ คือ Oracle พยายามจะบอกเสมอนะครับ แล้วหลายคนชอบผิดก็คือ พอ factor เท่ากับ factor บวก1แล้วมัน loop กลับไปเนี่ยบางคนเขาจะคิดอย่างนี้ฮะ บอกว่า อ๋อ พอ factor เท่ากับ factor บวก1แสดงว่ารอบถัดไปเนี่ยไอ้ factor มันต้องเป็น3ใช่ไหมคำตอบคือใช่ ถูกไหมครับ ตอนแรกเป็น2ไง รอบที่2เป็น3รอบถัดไปก็เป็น4เป็น5เป็น6เขาบอกว่า factor ตัวนี้แม้ค่ามันจะเปลี่ยนไป มันก็ไม่เอฟเฟกต่อค่าของ cell multiple คือบางคนเขาคิดอย่างนี้ฮะ ตรงนี้เขานึกว่าพอ factor เปลี่ยนไปตรงนี้ตอนต้นเป็น2ไงพอรอบ loop ที่2มันจะกลายเป็น3ไปคูณที่แท้ไม่ใช่นะไม่เกี่ยว มันยังเป็นคงจะเป็น2ตลอดเวลา เพราะอะไรครับ เพราะว่าการ Open Cursor ผ่านไปแล้วไงเขาชี้ให้เห็นว่า Open แล้วได้ข้อมูลมา คุณจะเปลี่ยนพารามิเตอร์ของ statement ตรงเนี้ยอย่างไรก็ตามเนี่ยคำสั่งตรงเนี้ยมันไม่มีการ select ใหม่เกิดขึ้นไง มันทำครั้งเดียว คือบางคนเขาไม่เข้าใจ cursor ก็จะคิดเสมอว่า loop ที่2ไป select อีกแล้ว cursor loop ที่3ก็ไป select อีก select อีกที่จริงไม่ใช่ไง โจทย์ข้อนี้มันเป็นข้อสอบข้อหนึ่งนะที่ผมเห็นนะคือมันจะหลอกว่า factor บวกหนึ่งตลอด แล้วคนคิดก็จะคูณนะ ผลลัพธ์จะคูณเบิ้ล ถ้าดูผลลัพธ์นี่นะครับ factor รอบแรกเป็น2เงินเดือน 4,400 คูณ2เท่าเป็น 8,900 factor รอบ2เป็น3เงินเดือน 26,000 บางคนตรงนี้คำตอบให้มาเลยครับ มันเอา3คูณเลยฮะพอเป็น4มันเอา4คูณเลยฮะไม่เกี่ยวครับ ตรงนี้เอา2คูณเหมือนเดิม เอา2คูณเหมือนเดิม เอา2คูณตลอด เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือให้รู้เสมอว่าคำสั่ง Open ตรงนี้เมื่อทำแล้ว ไม่ใช่จะมา Open ซ้ำ Open ซ้ำหรือว่ามีการ execute คำสั่งนี้ซ้ำตลอดเวลา ไม่ใช่ มันทำครั้งเดียวผ่านไปตาม flow ของมันนะครับ รูปนี้ระวังไว้นะครับบางคนเขียนใหม่ๆก็ไม่รู้ว่า loop แล้วก็เพิ่มค่าไปคูณเอาเรียบร้อยดูอย่างถัดไปนะฮะอันนี้เป็นไงฮะ อันนี้เล่น factor factor เท่ากับ factor บวก1อีก ผลลัพธ์ได้อะไรฮะอย่างนี้อะไรคูณเนี่ย เหมือนเมื่อกี้ไหมฮะไม่เหมือนแล้วนะฮะไม่เหมือนแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหม ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเป็น2เพราะฉะนั้นตรงนี้รอบแรกเนี่ย cursor C1 ตรงนี้ คูณ2เท่า Open มาเนี่ยจะได้เงินเดือนแล้วก็เงินเดือนคูณ2เท่า มัน loop นะฮะ loop ไปเรื่อยๆมันก็เป็นการคูณ2เท่าตลอด แต่ว่ามันมีการ close ทิ้งแล้วไง ปิด cursor แล้วก็ set factor ใหม่ factor ตรงนี้เกิดใหม่ฮะ จาก2กลายเป็น3แล้วเขา open ใหม่เพราะฉะนั้นตอนนี้กรณีคำสั่งที่ทำงานตรงนี้ factor ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรครับ3แสดงว่า ตอนนี้มันเป็นการ open ที่มัน different กันคือคราวที่แล้วมันใช้เป็น open เดียวกันใช่ไหมครับ factor เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรแต่กรณีนี้ open ครั้งที่1 factor จะเป็น2ตลอดชีวิต ไม่ทำแล้วไงมัน open ไปแล้ว แต่มันมีการ close แล้วมันมีการเพิ่มค่า factor แล้วมันมา open อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย open อีกรอบหนึ่ง factor เปลี่ยน factor ข้างบนเปลี่ยนตรงนี้คูณ3ละ ถ้าเพิ่มอีก1แล้ว open ใหม่ก็คือคูณ4คูณ5ไปเรื่อย โจทย์ข้อนู้นกับข้อนี้ต้องระวังให้ดี ใส่ได้เลยฮะ นะครับเพราะนั้นผลลัพธ์ต้องเป็นยังไงฮะ รอบแรกเป็น2ใช่ไหมครับตรงนี้คูณ2เท่า คูณ2เท่ามีหลายคนถ้ารอบที่2เป็น3นี่คูณ3แล้วนะไม่ได้คูณ2นะครับคูณ4คูณ5ไป นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโจทย์นี้ไว้เป็นเครื่องนะแล้วอาจารย์ถ้าเกิดใครสนใจก็ copy ไปแล้วลองดู นะครับลองดูมันนะครับซึ่งมันจะให้อะไรที่ ค่อนข้างจะชัดมากนะ ทีนี้มีเรื่องนี้อีก เปอร์เซ็นต์ found เปอร์เซ็นต์ not found เปอร์เซ็นต์ row count ผมเอามาฝาก พอดีจะมีโจทย์ให้ทำไงฮะอธิบายตัวอย่างนี้ไปก่อน เปอร์เซ็นต์ found ก็คือคำถามที่ถามกับยามหรือถามกับ explicit cursor ได้ ในรูปนี้คุณจะเห็นตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ตรง where ชื่อ row num row num ปกติแล้วเวลาเรา select ข้อมูลมาจากฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีคอลัมน์อันหนึ่งเป็น virtual column อ่ะคอลัมน์ที่มันหลอกขึ้นมาหนึ่ง เขาเรียกว่าคอลัมน์ row number หมายความว่าถ้าเกิดผมมีข้อมูลนะแล้วผมมีอยู่100 record ผมเรียงข้อมูลดังกล่าว order by last name จากน้อยไปมากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย row number ที่ 1 ก็คือข้อมูลของ record ที่มีค่า last name น้อยที่สุด ไล่มา จากนั้นนะครับ ในเนี้ย open C1 ก็จะได้ข้อมูลอย่างนี้ จริงๆแล้วถ้าเราไม่มี where นะ มันจะได้ทั้ง table เลย แต่ row num น้อยกว่า11 แสดงว่าในถุงอ่ะ ผมจะได้ลูกชิ้นมาแค่ 11 ไม้ 11 record เรียงลำดับลูกชิ้นตามขนาด เล็กไปใหญ่ แต่กรณีนี้เรียงตามอะไรครับนามสกุลน้อยมามาก จากนั้นพอเราได้แล้วทำอะไรต่อครับ fetch C1 ลงมาตรงนี้ แล้วเราก็เช็คตรงนี้เหมือนกับที่เราเคยเรียนนะครับ if C1 % found เฮ้ย จิ้มมาเนี่ย มีลูกชิ้นติดมาเปล่า ถ้ามีก็ปริ้นออกมา ถ้าไม่มีก็ exit ออกจาก loop อันนี้คือวิธีการเทคนิคของการใช้เปอร์เซ็นต์ found คู่กับการใช้ row num มี 2 ตัวนะครับ row num กับ row id row id เราไปค้นดูนะครับคืออะไรนะครับ row id มักจะไม่สามารถนำมาใช้ใน where condition ของ statement ได้ ไม่เหมาะสมไม่ได้ด้วย row num ได้นะครับเราเขียน statement Oracle นะครับ จะมีคนถามเสมอ ดึงข้อมูลมาเนี่ย ต้องการ5 record แรกได้ไหมของ table ไม่ง่าย เขียนไม่ง่ายยากนะครับ เราไปหาวิธีการนะครับคำตอบมีแน่เรื่องนี้ แต่ว่ามันเขียนยาวหน่อย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไป not found not found เนี่ยก็คือตรงข้ามกับ found นั่นเองนะครับ อันนี้ผมข้ามไปแล้วกัน not found ง่ายๆ row count row count คืออะไร บรรทัดนี้ขอบอกเลยครับว่า ต้องใช้งานตลอด บรรทัดนี้ select where row num น้อยกว่า 11 ดูธรรมดานะ Exit when c1 % not found คือไม่มีลูกชิ้นแล้ว or c1 % not found is null นะครับ แต่ว่ามันมีตรงหนึ่งจุดๆนี้ฮะเปอร์เซ็นต์ row count เนี่ย คือถ้าเกิดคุณจำเมื่อวานได้เนี่ย มันมี row count ตัวหนึ่งที่ผมพูดถึง ถามยามว่ามีเด็กโดดน้ำไปกี่คน ยามตอบว่า3 แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าขณะนี้คนที่โดดลงไปเป็นเด็กคนที่ 1 หรือคนที่ 2 แต่เปอร์เซ็นต์ row count ของ explicit cursor สามารถบอกได้ว่ามันจะบอกเลยแหละครับว่าขณะนี้ไม้ที่คุณกินอยู่อะ record ที่ fetch ออกมาเนี่ยเป็นไม้ที่เท่าไหร่ มันไม่ได้บอกว่าคุณกินไปทั้งหมดกี่ไม้ แต่ถามว่าปัจจุบันนั่นแหละ กินที่ไม้ที่เท่าไหร่ เช่น ดึงไม้มาครั้งแรกเปอร์เซ็นต์ row count ก็ต้องเป็น 1 ดึงไม้ครั้งที่ 2 หรือ fetch ครั้งที่ 2เปอร์เซ็นต์ row count ก็เป็น 2 ถูกไหมครับ ดึงไม้ครั้งที่ 3เปอร์เซ็นต์ row count ก็เป็น 3 ตัวแปร row count เนี่ยเอามาสามารถทำเกี่ยวกับ loop ได้ไหมฮะ loop ในการกินไง ใช่ไหมครับ มีลูกชิ้น10ไม้ให้กิน5ไม้ เพราะฉะนั้นคุณต้องกินดึงกี่หนครับ ดึง5หนเซ็น row count นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองสนใจเอาโจทย์นี้ไปดูนะครับ ส่วน for loop ตรงนี้ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมก็มีโจทย์ง่ายๆให้เราลองทำกันนะครับ มีโจทย์ง่ายๆให้ลองทำนะครับ ก็อาจจะใน table นะครับ employee เนี่ย มันจะมีคอลัมน์ first name last name แล้วก็มี salary มี hire date ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไปดูโครงสร้างของมัน ก็ให้เราลองเขียน cursor ขึ้นมาง่ายๆสักอันหนึ่งได้ไหมครับ โดย cursor นั้นนะครับ ให้ดึงข้อมูลมาแค่คอลัมน์ first name last name เงินเดือน ก็คือคอลัมน์ salary แล้วก็คอลัมน์ hire date ผมอยากให้คุณดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นลักษณะของคนที่มีเงินเดือนสูงสุดน่ะ10คนแรก เรียงจากมากไปน้อย สูงสุดก็คือต้องมากไปน้อยนี่ฮะ10คนแรกพนักงานมันเยอะนะฮะเอามากไปน้อย10คนแรก เขียนแบบ cursor นะครับ อย่าเอาเทคนิคอื่นนะครับ เอาแบบ cursor อ่านขึ้นมาจาก disk ขึ้น cursor จากนั้นให้อ่านจาก cursor นะครับปริ้นออกมาบนหน้าจอทีละคน เดี๋ยวใช้คำสั่ง select star มาแล้ว where ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ คือหมายความว่ามี table อยู่ employee มี first name last name salary ใช่ไหมครับ ให้คุณดึงข้อมูลจาก disk table เนี้ยขึ้นมาบน memory ในรูปของ cursor นะครับ แล้วก็ทำไงก็ได้ อ่านจาก cursor เนี่ยโชว์บนหน้าจอให้มันแสดงชื่อนามสกุลเงินเดือน วันที่ว่าจ้างเนี่ยออกมาในรูปเรียงลำดับจากคนที่มีเงินเดือนมากไปน้อย10คนแรก ได้ไหม ต้องใช้อะไรครับ ต้อง define cursor ต้องมี order by เงินเดือนใน select statement เสร็จแล้วตอนที่คุณ fetch คุณต้องใช้ row count ตามนี้ผมเปิด row count ไว้ให้ ลองดูครับ ดูสไลด์อย่างเดียวโจทย์เดี๋ยวมีอีกนะฮะ เดี๋ยวจะมีทำ cursor วน loop ซ้อนกันสองชั้น อันนั้นยากสุดเลย แต่เราลองเล่นเรื่องนี้ก่อนนะฮะ ไม่หมูอะ แต่ผมก็ว่าทำได้อยู่ดีอะ แต่ว่าใช้เวลาเท่านั้นเอง คิดนิดนึงนะฮะ ดึงจาก 4 คอลัมน์ table employee ขึ้นมาใน memory แล้วก็พิมพ์มาบนหน้าจอ เรียงลำดับเงินเดือน 10 คนแรก top 10 โอ้ใน cursor ต้องเรียงไว้ก่อนนะ ถ้าไม่เรียงเนี่ย ซึ่งเหมือนซื้อลูกชิ้นน่ะจะกินลูกชิ้นที่มีขนาดใหญ่สุด 10 ไม้ 10 ไม้แรกอ่ะซื้อ 20 ไม้ใช่ไหมครับ บอกคนขายช่วยเรียงลูกชิ้นมาหน่อยเดี๋ยว ไม้บนใหญ่สุดใช่ไหมเพราะต้องการกิน 10 ไม้ที่มีขนาดใหญ่ลงมาตามลำดับก่อนเพราะให้คนขายเรียงมาแล้วคุณก็กิน ต้องเรียงจาก cursor ใช่ไหม แล้วคุณก็ fetch มา แต่ตอนกินเนี่ย คุณต้องกินแค่ 10 ไม้นะ ไม่ใช่กิน 11 นะ คุณต้องนับตอนกินด้วย แค่นั้นเอง ประเด็นคือโค้ดยังไงนั่นเอง ต้องเขียนแล้ว close cursor ทิ้งด้วยนะครับ ไม่ใช่เขียนเสร็จ open ค้างเอาไว้ทำโจทย์ข้างหน้า เดี๋ยวสักพักโน้ตบุ๊กคุณก็ memory หมดละ ถ้าคุณไม่โค้ดอะไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวก็บูตใหม่ แต่ว่าคราวนี้โชคดี table นี้ข้อมูลน้อย ถ้าเกิดคุณไปเจอข้อมูลเยอะๆ มากๆเนี่ยก็ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กนะเขาบอก